There's the artifact. Collect what we need.
Thomas.
สวัสดีครับ สวัสดีเหล่าเกมเมอร์ทุกๆคนนะครับ พบกับแท็กอีกแล้วกับรายการ G-Things รายการที่จะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็รีวิวทุกเรื่องราวในวงการเกม ให้คุณรู้ได้ง่ายๆ ปลายนิ้วคุณครับ และในช่วงนะครับ G-Game ของเราในวันนี้นะครับ เรามาพร้อมกับเกมออนไลน์ฟอร์มยักษ์จากต่างประเทศ นั่นก็คือ Warframe นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเปิดโอกาสให้คุณได้ดาวน์โหลดนะครับและได้ลงไปโลดแล่นนะครับผ่าน Steam นั่นเองครับสำหรับเกมนี้นะฮะรับรองเลยนะครับว่าสนุกสุดมัน และไม่เหมือนเกมออนไลน์เกมไหนที่คุณผ่านมาอย่างแน่นอนครับ โดยเราจะเลือกเป็นหุ่นยนต์หลายแบบที่มีจุดเด่นต่างกัน และตัวเกมจะสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนๆ เพื่อทำภารกิจ และซื้ออาวุธใหม่ๆ มาเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ Warframe ของเราได้ และมี skill หลากหลายแบบให้พลิกแพลงเอาชนะได้ตามสไตล์ของเราเองเลยครับ
There's the artifact. Collect what we Collect what we need and head to extraction. Artifact. That's it. Now get the hell out of here.
ข้อดีของเกมนี้นะครับคือภาพสวยมากๆนะฮะแล้วก็ skill ทั้งอาวุธเนี่ยมีให้เลือกมากมายเลยนะครับและคุณยังสามารถปรับแต่งตัวละครได้อีกด้วยนั่นเอง แต่ข้อเสียของมันนะครับหน้าต่างของ interface เนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับทำให้คุณเนี่ยมองค่อนข้างยากนะฮะไม่สะดวกต่อการมองจริงๆครับ
There's the... Something's wrong. There's a heavy unit approaching.
และตอนนี้นะครับเรามาพบกับอีกหนึ่งเกมนะครับที่ทุกๆคนรอคอยนะครับสำหรับอัศวินรัตติกาลนะครับที่ครั้งนี้จะกลับมาปกป้องเมืองอาร์คแฮมนั่นเองกับ Batman Arkham Knight นั่นเองครับสำหรับ trailer จะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันดูครับ
The last will and testament of the deceased, Thomas Wayne. In the event of my death, I hereby declare that all my worldly possessions pass to my son, Bruce Wayne. Bruce, I ask that you honor the Wayne family legacy and commit yourself to the improvement of Gotham City, its institutions.
เมืองอาร์คแฮมถูกคุกคามอีกครั้งหลังจากที่ Batman ปราบโจ๊กเกอร์ไปได้ในภาคก่อน คราวนี้ยกโขยงเหล่าร้ายทั้งเพนกวิน ทูเฟส แม้แต่ฮาร์เลย์ควินก็กลับมาประลองกับ Batman อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งบรูซเวย์นหรือ Batman จะไม่ยอมปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เหล่าร้ายต้องการอย่างแน่นอน อาวุธที่ Batman มีนอกจากอาวุธไฮเทคและรถหุ้มเกราะความเร็วสูงสำหรับไล่ล่าเหล่าร้าย และมือเปล่าสองมือเท่านั้นที่จะปกป้องเมืองนี้เอาไว้ได้ซึ่งข้อมูลภายในเกมได้รับการเผยออกมาแล้ว ทั้งการนำระบบเก่าบางอย่างกลับมา และก็มีลีลาใหม่ๆ ให้เกมเมอร์ได้สนุกกันอีกด้วย
Of a destructive lifestyle.
ซึ่งตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับเพื่อที่จะเอามาเล่นนะครับผ่าน PC หรือว่าจะเป็น PlayStation 4 นะครับแล้วก็เป็น Xbox One ได้นั่นเอง ถ้าคุณนะครับรีบสั่งซื้อตอนนี้นะครับคุณก็จะมีโอกาสนะครับได้สวมบทบาทเล่นตัวละครนะครับนางร้ายสุดเซ็กซี่อย่าง Harley Quinn นั่นเองครับ
เทพแมนมาแล้วครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟแมนมันสิเชฟน่ารักอ่ะเป็นรายการที่นำเสนอทดลองและสาธิตนี้ ไม่ใช่รายการอาหาร รักนะรักนะโอ้ มันเป็นศิลปะคอได้ มันดูน่ากินมาก super easy สุดจริงก็จริงเมาสวยไหม เอ้ยอร่อยอะเฮ้ ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 18:30 น.ทางช่อง Daily Show Channel ชอบแมนมันสิเชฟ
สำหรับแฟนคลับชาว Razer นะครับคงจะได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วนะฮะสำหรับคีย์บอร์ด gaming รุ่นใหม่ BlackWidow Ultimate 2014 นะครับวันนี้ G-Gadget ของเรามารีวิวนะฮะให้คุณได้ชมกันเลยครับ ชื่อของ Razer โดดเด่นเรื่องอุปกรณ์ gaming อยู่แล้ว และยิ่งเป็นคีย์บอร์ดยิ่งได้รับความนิยมอย่าง BlackWidow Ultimate ที่ตอนนี้ Razer พัฒนาปุ่มกดหรือสวิตช์ด้วยตัวเองเป็นแบบสีเขียวแล้ว โดยจุดเด่นของสวิตช์สีเขียวคือแข็งแรงกว่าสวิตช์สีฟ้า และตอบสนองได้เร็วกว่าที่เคยใช้กันในปี 2013 ส่วนของสัมผัสและเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นั้นเหมือนกับสีน้ำเงินทุกประการครับ ตัวคีย์บอร์ดจะมีขาปรับความสูง 2 ชิ้นติดตั้งมาให้เหมือนปกติ พร้อมตัวกันลื่นตามมุมต่างๆ และปรับแสงคีย์บอร์ดให้สว่างได้หลายระดับด้วยกัน สะดวกมาก ๆสำหรับเกมเมอร์หลาย ๆ คนที่เอาเคสวางไว้ใต้โต๊ะ หรือไม่สะดวกต่อหูฟัง ก็สามารถต่อผ่านช่องทางนี้ได้ง่าย ๆ นอกจากนี้ก็ยังสกรีนตัวอักษรไทยได้อีกด้วยครับ สำหรับเกมเมอร์คนไหนนะครับที่กำลังมองหาสำหรับคีย์บอร์ดดีๆ สักตัวหนึ่งนะครับแท็กก็ขอแนะนำเลยสำหรับ BlackWidow Ultimate 2014 ตัวนี้นะครับรับรองว่าจะทำให้คุณเนี่ยใช้งานได้คุ้มนะฮะใช้งานได้ดี และก็อยู่กับคุณไปนานแสนนานเลยนั่นเองนะครับแต่ผมต้องขอบอกหน่อยนะครับว่าคีย์บอร์ดในสไตล์นี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเสียงค่อนข้างดังนะฮะดังนั้นเนี่ยก็กดกันเบาๆนิดนึงแล้วกันนะครับ
เตรียมร่างกายของคุณให้พร้อม และเปิดประสบการณ์โลกแห่งภาพยนตร์ไปกับเรา ในรายการซิ่งซอซีน ไม่ว่าจะเป็นหนังใหญ่ หนังเล็ก หนังฮีโร่ หนังภาคต่อ หนังสยองขวัญ หนังแอคชั่น หนังโรแมนติก หนังไทย หนังเทศ หนังอินดี้ หนังโน่น หนังนี่ หนังนั่น เราจัดให้ ด้วยตัวอย่างมากมายก่อนใครเพื่อน พร้อมด้วยข่าวสารในวงการภาพยนตร์แบบเกาะติด ให้คุณได้อัปเดตก่อนใคร พบชาวกี้และดาวนี่ได้ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 9 โมงและบ่าย 3 ช่วงเวลาที่คุณจะได้บันเทิงไปกับเราในซิ่งซอซีน อาณาจักรความบันเทิงและสาระภาพยนตร์ของคนรักหนัง อย่าพลาดนะครับ
G-Bot.
สวัสดีครับเพื่อนๆ G-Bot กลับมาอีกแล้วครับ วันนี้มีข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆ ตัดสินใจในการเลือกซื้อคีย์บอร์ด gaming นั่นเองครับ ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆถึง 5 อันดับคีย์บอร์ด gaming ที่จะติด top 5 ของเราในวันนี้ครับ ว่าแล้วก็ไปดูกันได้เลย
เริ่มที่ Logitech G19S ครับ คีย์บอร์ดจากค่ายดังที่เน้นคอนเซปต์ไซเบอร์ล้ำอนาคต แบบเดียวกับ G-Bot เลยครับ แล้วก็ยังมีปุ่ม macro ที่เอาไว้ตั้งค่าได้ถึง 12 แบบ และทุกปุ่มก็มีไฟ LED นะครับ ที่เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบ หน้าจอ LCD เหนือคีย์บอร์ด จะโชว์ว่าตอนนี้เราตั้งค่าคีย์บอร์ดอะไรไว้ เจ๋งเทพแบบนี้เกมเมอร์เริ่มอดใจไม่ได้แล้วนะครับ มาถึงอันดับ 4 ครับ SteelSeries Apex ตัวคีย์บอร์ดนะครับจะเป็นแบบ Smart Design ตามคอนเซปต์ Winning is everything ปุ่มบนคีย์บอร์ดจะแยกโซนกันชัดเจน ส่วน Space Bar นะครับ ก็จะทำให้ใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษ ให้กดไม่พลาด แถมยังมีปุ่มลูกศรเพิ่มเป็น 6 ทิศทางอีกด้วย แต่ละปุ่มนะครับจะมีไฟแยก จะเข้มหรืออ่อนเราก็สามารถตั้งค่าได้ โดยผ่านโปรแกรม SteelSeries Engine ด้วยแหละครับ เป็นไงล่ะครับ อยากได้กันเลยละสิ อันดับ 3 เกมเมอร์เลือกให้ Razer BlackWidow Ultimate ที่เกมเมอร์รู้จักกันดีครับถึงความสุดยอด ซึ่งช่วงที่แล้ว G-Gadget เราก็ได้รีวิวไปให้ฟังแล้วนะครับ ไหนจะมีไฟ LED ทุกปุ่ม แถมยังเป็นคีย์บอร์ดแบบ mechanic เรื่องความแข็งแรงทนทานตอบสนอง ไม่ต้องพูดถึงครับ ไวทันใจแน่นอน แถมรุ่นใหม่ยังเป็นสวิตช์สีเขียวที่ Razer คิดค้นขึ้นมา ทำให้มีความแข็งแรงมากกว่าเดิมนะครับ การันตีความเทพด้วยเกมเมอร์ชั้นนำทั่วโลกที่คว้าชัยชนะด้วยคีย์บอร์ดรุ่นนี้ไปเลยครับ ต่อกันด้วย Roccat Riot Mark Pro คีย์บอร์ดแบบ mechanic เลือกสวิตช์ได้4สีว่าชอบ feeling ของปุ่มไหน แดง ดำ น้ำตาล หรือสียอดนิยมอย่างน้ำเงินก็ได้นะครับ พร้อมอัดฟีเจอร์เทพๆมาให้เต็มที่ มีไฟ LED ทุกปุ่ม แถมตั้งค่าความสว่างได้บางปุ่ม หรือสว่างตอนกดก็ได้อีก เจ้า Roccat Riot รุ่นนี้นะครับ สามารถตั้งค่ามาโครได้ 500 แบบ เพราะในคีย์บอร์ดนะครับ ติดตั้ง CPU ARM Cortex 2 ตัว ส่วนแท่นรองมือดีไซน์ใหญ่กว่าปกติ ให้เกมเมอร์โชว์สเต็ปเทพได้เต็มที่ เทพแบบนี้ G-Bot แนะนำไว้เลยครับ มาปิดท้ายกับสุดยอดคีย์บอร์ดนะครับ จากค่ายชั้นนำอย่าง Corsair รุ่น Vengeance K65 คีย์บอร์ดแบบ mechanic สวิตช์แดง ทำงานเร็วทันใจ แข็งแรงทนทาน และเสียงปุ่มกดไม่ดังระหว่างเล่นด้วยนะครับ จะเห็นว่าตัวคีย์บอร์ดจะสั้นกว่าปกติ เพราะว่ามีการตัดปุ่ม numpad ออก พกไปใช้นอกพื้นที่ง่ายๆ ไม่หนักแถมทนด้วย เพราะว่า body นี้ทำจากอลูมิเนียมนะครับ สายเชื่อมต่อเป็นสาย USB ถอดเก็บได้ด้วย ใครชอบคีย์บอร์ดเล็กๆ G-Bot ก็ต้องแนะนำรุ่นนี้ไปเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ 5 อันดับ Gaming Keyboard ที่ G-Bot แนะนำมาให้ แต่ละรุ่นแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อต่างก็มีดีคนละแบบนะครับ ใครชอบแบบไหนก็ลองไปใช้ดูนะครับ สัปดาห์หน้า G-Things มีอะไรน่าสนใจมีอะไรมาอัปเดต อย่าลืมติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ G-Bot ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ